คือตัวรู้กับวิญญาณขันธ์เหมือนกันไหมคะเหมือนกันหรือแตกต่างกันคะ
ไอ้คำถามพวกนี้ครับมันเป็นคำถามแบบปรมัตถ์
อืม
ความหมายคือว่าตอบได้แต่คนไม่เคยทำอ่ะ
อืม อืม จะไม่เข้าใจ
มันได้มันแค่จำไม่ทางเข้าใจหรอกตัวรู้คือตัวรู้วิญญาณขันธ์คือวิญญาณขันธ์ไม่เกี่ยวกัน
อืม อืม อืม
วิญญาณขันธ์มันคือองค์ประกอบของขันธ์ห้าใช่ไหมฮะวิญญาณคือรับรู้มีผัสสะ
อืม จาก
เจอ
อายตนะทั้งหก
ใช่รูปกระทบปึ้ง
อืมอืมอืม
อันนี้ตีความแล้วเป็นอาลัว
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
อย่างเงี้ยแต่มันก็จะไปประกอบอื่นเช่นอาลัวของฉันกับอาลัวไม่ใช่ของฉัน
อืม
มีความอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยอารมณ์ที่เกิดว่าของฉันสีนี้ชอบสวยอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
มันก็เกิดเป็นวิญญาณขันธ์ขึ้นมาถูกไหม
อืม อืม
แต่ตัวรู้
คือรู้เฉย
เฉยๆต้องถามว่าใครอ่ะมันมีหน้าที่รู้
ๆอืม
ถ้าตอบทฤษฎีอ่ะใครก็พูดได้แหละไอ้ตัวที่ไปรู้เนี่ยเขาเรียกว่าจิต
อืม
อืม
ใช่ไหมแต่รู้จักหรอว่าจิตอยู่ไหนอ่ะ
อืม
จิตเนี้ยที่ไปรู้จิตรู้ยังไงต่อสมมติจิตรู้ปุ๊บเป็นอาลัวแล้วจบ
อืม
เนาะไม่มีอะไรอันนั้นคือรู้เฉยๆแล้วจบแต่เมื่อไหร่จิตไปรู้แล้วยึดขันธ์นี้มาเป็นของเรา
อืมแต่ถ้าไปปรุงต่อ อืม อืม
มีสังขารและขันธ์ต่อละว่ายึดว่ามองเห็นรูปกระทบปึ้งแปลเปลี่ยนจากสัญญาจำได้ว่านี่คืออาลัวอาลัวเสร็จราคาเท่าไหร่ถูกแพงชอบไม่ชอบ
อืม ชอบ อยากกินอืม อืม อืม
เกิดเวทนาใช่ไหม
อืม
ชอบไม่ชอบแล้วเป็นของเราไม่ใช่ของเราเกิดสัญญาอีกเคยกินไม่เคยกินรสชาติเป็นงู้นงี้สัญญา
อืม อืมอืม
สังขารอีกของเราไม่ของเราชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่อีกเงี้ยก็สังขารมีวิญญาณครบหมดเลย
อืม อืม
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยตัวรู้เนี่ยสร้างปัญหาคือตัวรู้ไปยึด
อ
อืม
แต่ถ้าเรามีหน้าที่รู้แล้วเข้าใจตามเป็นจริง
ืม อืม
ไม่ไปเกาะไปกินกับขันธ์
อืม
ก็จะไม่เกิดทุกข์
อ๋อ
อืมโอ้เดี๋ยว บรรลุแล้วเหรอ
ผมรู้ผมคิดว่า เดี๋ยวนะ
ยงดูสนุกนะวันเนี้ย
ไม่ใช่คือใช่คือสนุกคือเราตั้งใจฟังแล้วมันเออเห็นภาพดีแต่ว่ามันมีตรงหนึ่งที่
เออเออ
เรื่องของแต่ละเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่ผมงงตรงที่ว่าตัวรู้หรือจิตเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันน่าจะยังอยู่เนาะใช่ป่ะไม่ได้หายไปไหนป่ะ
ก็ถ้าตอบตามแบบโลกโลกตอบไปเห็นภาพก็ใช่แปลว่ายังอยู่ แต่จิตมีเพียงหนึ่งจิตไปอยู่อะไรมันก็ไปรู้อย่างนั้น
อืม
จิตอยู่เฉยๆไม่ได้จิตมันอ่อนนะ
แต่ว่าน่าจะมีเป็นแค่สิ่งเดียวป่ะพี่ที่มัน
อืม
ไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรอ
ไม่มีดับ
ก็ ถ้าพูดแบบโลกโลกเหมือนกันถ้าพูดแบบโลกโลกก็ตอบว่าใช่จิตมันก็จะวนเวียน เนาะ
อืมครับ
จิตเหมือนกันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตัวรู้เนี่ยมันก็ไปรู้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันก็จะไปเสวยชาติใหม่เนาะไปยึดกับขันธ์ใหม่ก็จะไปวนเวียนเนี่ยแหละถ้าตีภาพให้เห็นภาพก็ประมาณนั้น
อ๋อหรืออาจจะเข้าใจว่าก็รู้แหละแต่ว่าไม่ได้ไปยึดก็รู้แหละแต่ไม่ได้ไปยึดอย่างนี้ป่ะหรือไง
ถ้ารู้แล้วไม่ไปยึดรู้แล้วไม่ไปยึดรู้แล้วไม่ยึดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรามันจะเริ่มรู้ว่าอ๋อ ตัวมัน ก็ยึดตัวมันเองไม่ได้
อ
จิตื
ม
นี่นะที่ไปรู้ชาวบ้านเขาใช่ป่ะ
อืม
จิตคือผู้รู้ใช่ป่ะ
อืม
สักพักรู้ไปรู้มารู้ไปรู้มาว่านี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวมันเองก็ไม่ใช่
โอ้ลึกซึ้งว่ะ
ขอโทษลึกไป
ลึกว่ะ
เออประมาณนั้นแหละ
แต่ว่าคืออย่างจิตเนี่ยเกิดดับได้ตลอดเวลาตามผัสสะที่เกิดขึ้นกับอายตนะทั้งหกถูกไหมคือสมมติว่าอย่างความเย็นมากระทบผิวหนังแล้วจิตเรารับรู้ แล้วถ้าเราตามไปต่อหรือว่าเราถ้าเรา
คือจิตเกิดขึ้นตลอดเวลามันเร็วมากๆเร็วจนกระทั่งเราไม่มันเป็นเสี้ยวของเสี้ยวของเสี้ยววินาที
เกิดแล้วดับ อืมอืม
เร็วจนเราไม่สามารถจับมันได้อย่างเงี้ย
อืม
ไอ้จังหวะที่จะบอกว่าโดนอะไรสักอย่างแล้วจิตไปอยู่ที่มันเจ็บหรือมันอะไรเงี้ยสมมติเจ็บเนี่ยนะ
อืม อืมอืม
ระหว่างทางที่จะไปคิดว่ามันเจ็บเนี่ยรับรองว่าจิตคิดอย่างอื่นไปประมาณสักหมื่นสองหมื่นอย่างเรียบร้อยละ
มันมีอย่างอื่น อืมอืมอืม
มันไปทุกอย่างเต็มไปหมดแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆอย่างเงี้ยมันเยอะมากๆ
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืมเหมือนอย่างตอนอะขออีกนิดนึงแล้วกันนะตอนที่อย่างที่เมื่อกี้พี่บีพูดถึงเรื่องขับรถ แล้วขับรถอยู่แล้วปึ้งแล้วตายไปเลยเนี่ยคือระหว่างขับรถอยู่อะ ที่เราคุยกันว่าเนาะแบบว่าจิตมันมุ่งมั่นกับการขับรถบางทีมันอาจจะไม่ใช่มุ่งมั่นกับการขับรถก็ได้ระหว่างนั้นเราอาจจะคิดถึงลูก
ถูก
เราอาจจะคิดถึงหนี้เราอาจจะคิดถึงอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้ตรงที่ปึ้งตรงนั้นเนี่ยมันปึ้งณจุดไหนมันก็ไม่จำเป็นว่าฉันจะต้องมานั่งขับรถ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 
ครับ ใช่ ใช่ อ่า ไม่จำเป็นใช่สมมุติกำลังขับรถอยู่มันอาจจะอย่างที่ว่า
อืม
อืม
นึกถึงหนี้อย่างเงี้ยตายปุ๊บยึดติดหนี้ไปหนี้เลยเป็นผีหนี้เลย
อืม อืมอืม อืมเป็นผี
เออ
ไม่ผีอาลัวละ <laughs> โอเค
<laughs> นั่นแหละ เงี้ยก็ได้
อืม ก็คือมันคือก็คือการเกิดดับของจิตตลอดเวลาต่อจากการผัสสะที่มันเกิดขึ้นแล้วอย่างที่พี่บีบอกก็คือว่าสมมติตากระทบรูปปุ๊บเราจิตไปรับรูปไปรับรู้รูปจากทางตาแล้วหูเราได้ยินด้วย
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเกิดดับเกิดดับอย่างนี้ตลอดเวลาใช่ไหม
คือถ้าเราพูดอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าตกลงเราไปทำอะไรได้ใช่ไหม
อืม
มันรู้สึกมันทำไมมันดูว่างเปล่าจังเลยวะอย่างเงี้ย
เราตามไม่ทัน
ใช่แต่ความหมายคือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเข้าใจว่าฉันทำบุญบ่อยๆนะทำสิ่งที่มันดีงามบ่อยๆทำบุญกุศลบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ ใจเราจิตเรามันจะน้อมนำไปในเรื่องที่มันดีงามเป็นบุญกุศลเท่านั้น
อื
อืมครับ
มันยากมากที่เราจะไปคิดที่มันไม่ดีเช่นขับรถอยู่สมมุติบังเอิญเกิดอุบัติเหตุจะตายอย่างเงี้ย
ม อื ม อืมอืมอืม
สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตในใจสุดท้ายอ่ะมันจะมีแต่เรื่องดีๆไง มันจะไม่ไปนี่มันจะไม่ไปแบบความยากจนมันจะไปแต่เรื่องดีๆว่าฉันเคยไปทำบุญที่นี่พ่อแม่ฉันมีความสุขประมาณนั้นเคยกินซูชิร้านนี้อร่อย
อืม
มัน <laughs> ก็จะไปแต่เรื่องที่มันแบบเกื้อกูลกับชีวิตอ่ะ
<laughs> อ่าครับ ครับ
ประมาณนี้มันก็จะอย่างเงี้ยแหละมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆไงพอมันเรื่องดีๆปุ๊บมันก็จะเราก็คงไม่ได้ยึดติดกับซูชิร้านนั้นเป็นพิเศษเลยประมาณนี้มันก็จะง่ายหน่อยอะไรว่างั้นเถอะงั้นถึงบอกว่าคนก็ชอบบอกว่าให้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เนาะอย่างน้อยมันติดตัวไปทุกภพทุกชาติ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม อ
ประมาณนั้น
ืม
เขาว่างั้น
โอเค